โอ้ก็มีคนเดียวนี่
ใครเตะลูกโทษวะ
สไนเดอร์
อุ้ย
อันนี้มึงเลือกทีมอะไรนะต้น
การรับอันตราย
เอินเอิน
ว่าจังหวะนี้มันก็ไม่ขึ้นนะเว้ย
เลือกมึง
เอ
แล้วมึงเลือกทีมอะไรก่อน
บาร์เซโลนา
บาเซโลนา
อ่ะเอาว่าแล้ว
อ่าจุดนี้ครับแม่ใครวะ
การรับอันตราย
สวยแล้วกู
ด็อกบ้าแย่งบอลไปแล้วครับตอนนี้โอโก คะแนนทีมอะไรวะ อะไรบ้าๆนะ
การรับไปลงไปละบะ
หนึ่งศูนย์แล้วครับแม่จุดนี้
กาลาสาลา
เอาเป็นเบอร์เจ็ดวะ
ด็อกบ้าได้นะฮะ
เออหมาบ้าไงด็อกบ้า
ด็อกไอสัตว์ไม่ใช่ด็อก
ดรอป
จุดนี้ครับแม่เล็งไปสมัคเตะเปี้ยงโอ้ชนเสาแต่เข้าพอดีนะฮะ
ไม่แปลด้วยแต่มันได้วิชา
เพโดรใช่วะเพโดรเมสซี่ครับตอนนี้เมสซี่เลี้ยงไปแล้วครับจุดนี้โอ้โหเล่นเราโดนตัดใครแย่งฟาวห่วย
ว่าสิบสามมีแม่งตั้งรับได้ทันเลยเนี่ย
โอ้โหยิงเลย
ไปเลยแมกนัม
ยิงพ่อเกินครึ่งสนามไปเย็ดเป็ด
ไม่เกินนะ
เอ้ยใครวะไอ้เคียกวานชื่อไม่ออกภาษาฝรั่งเศส
อ่าเอดู
โซเดมาคอมเว้ย
เอดูบุลัก
บูลักบูลัก
โซเดมาคอมบูลุสุด
เย็ดยังโหลด
บุลักบุลักบุลักจังหวะนี้บุลัก
มึงมึง นะครับตอนนี้โอ้ยโหใคร
โอ้โหเต็มควย
ไอ้เคียแม่งอ่านชื่อไม่ทันน่ะ
องค์การบอต้าองค์การ
การบาต้าครับตอนนี้โอ้โหลักหลบลักหลบดิจิตอลตอนนี้เตะเข้าแบ็คแบ็คโอ้ย
อย่างมั้งอ่ะ
น่าเสียดายจังเบยนะครับ
ง่ายครับ
เตะไปแล้วครับตอนนี้ส่งบอลไปให้ใครวะ
ไปครับ แค่ส่งเลยจะส่ง
ปูโย
ส่งไปให้ไอ้เยี่ยมึงอ่านชื่อไม่ทัน
เดนิเอลเวสเออิเนสตาอิเนสตา
เฮ้ยใครมา
อินเนสตานะครับอินเนสตาวิ่งไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหเตะไปปิกาจูโกยไม่เข้านะครับเมซูบ้านรับได้กดชื่อถูกว่ะ
นี่ก็เจอเนี่ย
ไนเดอร์ไนเดอร์เลยว่ะ
อะไรด้วยครับตอนนี้โอ้โหท็อปไปลักหลบตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งเตะไปโอ้โหไปเลยแม็กนัมปิกาจูปิกาจูรับได้ไหมโอ้โหโดนสไลด์ครับตอนนี้เมสซี่วิ่งไปแล้วครับโดนตัดบอลโอ้โหสุดยอดใครวะไอ้ยอ่านชื่อไม่ทัน
ตัวนี้มาครบบริการ
แม่ง มันมันผิดจังหวะ
ลิเป้เมโล
ฟิลิเป้มิโลครับ
เสียเลยไปแล้วครับตอนนี้ส่งบอลไปแล้วครับใครวะได้วะ
ไอทีมนี้ไม่มีเนมาร์วะ
เออะไรที่ไทยเอ
เซนเชสครับตอนนี้เมสซี่วิ่งไปแล้วทันไหมเสียบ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 ไอ้เหี้ยเตะเตะไปหาใครเตะไปหาใครเตะไปหาบุลักบุลักตอนนี้วิ่งไปแล้ววิ่งครับ
โอ้ยสัส เสียบพ่อเลย
ต้องมี
เข้าเคแล้วเข้าเคแล้วเตะไปตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโดนแย่งบอลใครแย่งวะกูดูอ่านชื่อไม่ทัน
โล
วัดตัว
ด็อกบ้านะครับด็อกบ้าแย่งแล้วครับตอนนี้ฮะอะไรวะ
แดเนียล แดเนียล
เดนิเอลไลฟ์นะฮะแย่งไปแล้วครับตอนนี้
เอาเว
อะไร กูอ่านไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เกลไม่ค่อยเดียว
นี่ไหนวะไอ้เหี้ย
ยิงเลย
ยิงไหมครับไปเลยปิกาจูโอ้ยเกือบเข้าเกือบเข้า
ตาเอ้ยเนมามีด้วยทำไมไม่ลงวะมันเอา
แต่กูไม่ลง
ไปเลยปิกาจู
อ๋อ
นะครับตอนนี้อะไรวะฟูโยปะวะ
บาซ่าบาเชียร์ต้องเชียร์หลัง
เดนนี่นะฮะ ส่งบอลไปแล้ว
เย่
มีอะไรไอ้สัส
กูไม่อยากถ่ายกองเชียร์แม่งอับปี
เย่
เดี๋ยว channel กูโดนแบน
เย
บาซ่า
่
แต่ไปครับตอนนี้วูหลักนะฮะตอนนี้กำลังเลี้ยงบอลไปนะครับเลี้ยงบอลให้กับให้ใครวะให้ด็อกบ้านะฮะตอนนี้ด็อกบ้าวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เสียบเสียบดีอ่ะเสียบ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 ดีสัตว์เลยบอกได้ครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ออกครับ
เย้เย้
corner ปะวะ
เลี้ยงเตะไปกับปากเก้า
corner kick นะฮะตอนนี้เตะไปแล้วครับตอนนี้ด็อกอ่ะฮะอ่านชื่อไม่ทัน
ดอกพ่อเนี่ย
อ่าฮะแม่โกทีมบาบาร์เซโลนาแล้วได้ครับตอนนี้
เลี้ยงเลยให้กับเก้าพ่อ
วิ่งไปแล้วครับอ้าวเหี้ย หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับแม่จุดนี้ฮะ
หมดเวลาครึ่งแรกหมดแล้ว
ภาษาไทยติดต่อโฆษณา ติดต่อโฆษณาโทร
แล้วใครตาใคร
เอ้าครึ่งแรกครึ่งหลัง
อ้าว
หมดแล้วมันตั้งห้านาที
ยังถึงแม่ถึงหลัง
เอาเหรอ
ไปเลยครับตอนนี้เมสซี่เลี้ยงบอลไปแล้วครับตอนนี้โดนแย่งบอลไปอ้าวเหี้ยฟาว
แรกเป็นนักเรียนอ่ะ
ไปไหน ไปเลย
ซาวิเออ
เดี๋ยวกูมาแป๊บโอ้ เราประตูด้วยออก เราไปตามมึงแล้ว
แต่ว่า
ไปเลยปิกาจู
ไปตาใคร
นะตอนนี้
ตาตา
ใครใครวะ
ไม่
ตาเล่นไปแล้วไง
ปูโย่นะฮะเตะไปแล้วครับมันเตะให้ใครเตะให้ด็อกบ้านะฮะเตะให้ทีมตรงข้ามนะฮะแหม เดเนียลนะฮะลบไปแล้วตอนนี้เปโดรเปโดรเปโดรวิ่งไปแล้วโอ้โดนเสียบโดนเจ็บวิ่งเตะปิกาจูไปอ้าวไม่เข้า
ไม่โง่มันลบบอลไว้ เตะปิกาจูเนี่ย
ทำไมต้องเตะไปแค่จูอะครับ
ฮะไม่รู้
เพราะมันไม่มีไรจูไงมันตามหาไรจูอยู่
ฮะกูตามหาปิกาจู
ก็มึงพูดถึงปิกาจูอยู่ก็แปลว่ามึงตามหาไรจูอยู่
แอป แอปมัน
หมันไส้กูถ่ายรูปลง channel ตอนนี้ครับแม่เตะไปแล้วครับตอนนี้ใครได้วะไอ้เหี้ย
บอล
กูไม่กูไม่มีแนวแล้ว
ไอ้นะ
บอลนัดนี้มันเหงือบนัดเมื่อกี้นะครับบอลนัดนี้แรงจังอะ
ปูโยปูโยครับจุดนี้แม่เมสซี่วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับตอนนี้ไปเลยปิกาจูไปเลยแมกนัมตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งลักหลบไปดิจิตอลโอ้โหตอนนี้โดนเสียบเข้าไปเกินโอ้เตะโอ้ย ว้าวนะฮะ แม่ง
ไอ้ตลกสวยไอ้เหี้ย
แน่นอนเมสซี่
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่รับบอลได้แล้วน่ะเข้าแล้วอ่ะ
เอามันเลยออกไหม
รับ
ก็ใช่ไง
มันรับได้เลย
เมื่อกี้
ใช่รับรับเต็มตีนเลย
โอ้ยตอนนี้เมสซี่แต่โอ้โหโดนแย่งบอลนะ
เลี้ยงเล
ไอสัตว์เลยกูอ่านชื่อไม่ทัน
ให้กับสเกา
เออลืมไป
ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ
จนสเกามีลูกสอง
ลืมอะไร
กูลืมไปว่าไอไอมังกรเล่นทีมบาร์ซ่านี่หว่ากูงงมาทำได้ไงวะ
คน อะไร
อ้าว
โกอีกไอ้เหี้ย
เมื่อแกเลี้ยงอ่ะ
ทำอะไรได้ไง
เมสซี่เลี้ยง
แล้วไง
กูงงเลย
เอ้าก็เป็น
เอานะครับด็อกบาร์
เมสซี่ไงแล้วทำไมอ่ะ
ดอกบ้านะทำประตูอีกหนึ่งครั้งนะครับแหมหล่อจริงๆเบย ไม่
ไอ้แค่นี้เตอร์นั่งเก่งที่หมายเลย
เตะเข้า เปโดรนะตอนนี้เมสซี่เรียกว่าไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้ล็อกหลบไปที่สองไม่ไหวนะตอนเมื่อกี้
กูยังเล่นธรรมดาอยู่
ไม่รอแล้วครับ
จริง
กูไม่เคยได้เล่นไงกูเพิ่งเล่น
ดอกบ้าครับดอกบ้าครับดอกบ้าวิ่งไปแล้วครับแม่จุดนี้ผิวเหลือเกินฮะ
ว่า
ยังไม่ลงเลย
ออกไหมไม่ออกว่ะเออ ฮะ ชื่ออ่านว่าอะไรวะ
ใครวะไอ้เหี้ยเขย่าจังเลยกูรำคาญ
ดอกบ้าโอ้ยออกนะฮะออกปะวะ
ไอ้หาตามมึงอ่ะเฮ้ย
เลี้ยงเลให้กับสเกา
อ่าอะไรวะซาวีเมสซี่นะครับตอนนี้วิ่งไปแล้วครับโดนตัดบอลเสียบโอ้โหเสียบได้สวยงามมากครับ ทำไมไม่ฟาววะ
ไม่มีกดเสียบไอ้เหี้ยมึงล็อก
ดอกบ้าดอกบ้าดอกบ้า
เจอปุงโยลบ
ดอกบ้าวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เตะเปียงรับได้ปิกาจูไหวไหมโอ้โหเตะไปด้วยแล้วครับตอนนี้ตอนนี้จุดนี้อืมองมองมองวิ่งไปวิ่งวิ่งบาลักบาลักวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เออฮะ
น่ารำคาญว่ะ
แป๊บนึง ชื่ออะไรวะ เพโดตอนนี้แล้วเพโด
ทำประตูนะ
เพเพโดหรือเพโดวะ
เปโด
ได้ทาง
มึงออกเสียงมันเทโดอ่ะ
ฮะคล้ายๆพีดีเมสซี่วิ่งมาแล้วครับตอนนี้รักกับดิจิตอลโดนแย่งบอลโอ้โหตอนนี้เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาเตะไปนู่นเตะไปนี่โดนแย่งเฮ้ยแย่งได้ตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่ง
เรื่องเขาคืออาจารย์เข้ามาตรวจ
ไม่เล่นตอนคืน
วิ่งวิ่งไปเลยพิกาจูเตะเตะเตะไม่เข้า
ไม่เล่นตอนคืน
อ้าวเต้ยสวัสดี
สีกัน
ไม่เล่นก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเต้ย กูรู้เลยหมูหวานห้องใครเนี่ย
ไม่เหรอ เอาไม่ขอท่า อ่าขอโทษ
ตากวนตีนนั่นน่ะ ดอกใบแล้ว
ต้าบอกมา
บาวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เตะเปียงไม่เข้า
ไอ้เหี้ยเป็ด
เตะเตะยังไงเข้าโอ้โห ยิงหน้าโกเลยอ่ะเดี๋ยวกูอยากอย่าเพิ่งสคริปต์กูอยากดูฉากก็อยากดูฉาก เตะนะครับตอนนี้แม่ส่งไปส่งไป
เอาก็เป็นรู้เลยเหรอ
รับไม่ได้ปุ๊บเตะไป ดูแม่งเลงเตะเต็มเปียง
โอ้ ยยังถ้าออกนะ
หน้าสั่นเลยทีเดียวเชียว
ออกมา ไอ้
ได้เหรอ
เมสซี่วิ่งไปแล้วครับแม่จุดนี้
ไม่เล่นเหรอวะ
ไอ้เด็ก
อ้าว
เราเนี่ย
ใกล้
เจ็บเจ็บเจ็บมันไม่ที่ทำอะไรเพื่อนกู
เกิดอะไรขึ้น
มันบอกว่าอะไรวะ
ลูกโทษไปเลยปิกาจู
อ๋อบล็อกห้อง
เฮโดฮะ
ยังกูไม่อยากให้ทีเข้า
สาวิ่งไปแล้วตอนนี้ตอนนี้เอาเอาออกสับ
มันมีเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะเอาเขาสุดนะ เรื่องอะไรวะ
น้องนะ
ตอนนี้เตะบอลไปแล้วลูก
มีเรื่องโดเรมอนกับโดเรมี่อ่ะ
ออกอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมันทำอะไรกัน
มันงงเลยไอ้เกมไม่แก้ไง
เอ้ยอย่างนั้นมึงเล่นกันไปเลยว่ายังไงก็แพ้แล้ว
ไม่แน่หรอก
โอ้ยเฮียยิงสามภายในหนึ่งนาทีเนี่ย
ดอกบ้าดอก
แมนซีไงนำได้สามหนึ่ง
เหลือเวลาอีกนานแค่ไหนวะ
ก็ไม่ถึงนาทีอ่ะเพราะว่าไอ้นี่ไม่ตั้งไว้แค่ห้านาทีเก้าสิบนาทีเก้าสิบไอ้นั่นอ่ะ
อ่านี่ไง เกือบครึ่งหลังแล้ว จบไปได้สกอร์สามต่อศูนย์นะครับทีมอะไรนะ
มันเลิกกินไงวะ กาลาตาซาลายเอ้ากดทำไม
กาลาตาสลาย นำไปสามนะฮะแล้วก็ไอ้กอนเล่นทีมไปนะ
กดอะไร มึงกด
กูให้กูกดเมื่อกี้ให้กูกดกูกดเอง
มาบาตะบาเซโลนา
กดทำไมเล่นต่อ
บาใช่บาร์เซโลนาเหรอแล้วบาร์เซโลนาได้ศูนย์นะฮะก็ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะชอบใครเป็นในวิดีโอสวัสดี